มือปราบสัมภเวสี
ครับสวัสดี
เนี่ยรู้สึกไม่ดีเลยครับ ไม่ไหว รุ่นในบ้านเนี่ยพี่
ครับ
อ่าแรก
นี่ก็เป็นห้องนอนครับ ห้องนอน ข้างในข้างในนู่นก็จะเป็นห้องพระครับพระท่านบอกว่า ให้ให้ให้ทำห้องพระด้วยแล้วก็ทำห้องนอนไว้เหนือ
เขาดูเขาดูเขาดูเนี่ยพี่
เนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นครัวครับมันจะมีซิงค์มีอะไรอยู่ตรงนี้พระท่านบอกให้ เอาซิงค์ออกเอาครัวออกเอาเป็นห้องนอนครับ
อ่าพี่
ครับ
แสดงว่า แตะกอนเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นประตูใช่ไหมครับ
ครับเป็นประตูครับ
แล้วพี่เพิ่งมาก่อปิดนานยังครับ
ใช่ใช่
นานหรือยังครับ
ก็
ได้
ห้าปี
สี่ปีห้าปีนี่นะครับตั้งแต่พระทักอะครับ อันนี้นี่ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ ครั้งที่สองย้ายมานอนในนี้ ครับ
อ่าแล้วพี่ครับแล้วปัจจุบันใครนอนที่เนี่ย
ไม่มีใครนอนค่ะไม่มีใครนอน
ไม่มีใครนอนนะครับ
หนูจะเอามาไว้ห้องที่เอาเสื้อผ้ามาวางไว้ไม่พับ
ทำไม
ห้องนี้ไม่ได้นอน
ครั้งแรกเลยมานอนห้องนี้ครับ
นะคะห้องนี้ค่ะ
แล้วนี่ห้องอะไรครับ
ห้อง
เอาห้องน้ำอันนี้เป็นห้องขึ้นฝ้าข้างบน
ห้องน้ำ
อันนี้เป็นห้อง
เป็นห้องนอนทีแรกเลยครับที่เขาว่าเขานอนแล้วเขามีผ้าดำอะไรคลุมก็
ในระหว่างที่เดินสำรวจ
ห้องนี้แหละ
หมอปลายังคงแสดงอาการออกมาเป็นระยะระยะ
ไม่พี่ แล้วที่ว่าโครงสร้างที่ว่าเป็นไม้ตะเคียนนั่นคืออยู่ข้างบนใช่ไหม
อยู่ข้างบนครับ
แล้วแล้วผมจะขึ้นไปดูได้ไหม
ขึ้นไปดูได้ครับ
แล้วผมจะขึ้นยังไงครับเนี่ย
มีบันไดอยู่ครับมีบันได
พี่รู้สึกไหมเลยตัวเนี้ย
หมอปลาใช้มือสัมผัสไปที่ศีรษะคุณแก๊ก สักพัก เธอก็มีอาการครับ
โอ้ยโอ้ยหมออะไรมันเพี้ยนอ้า อ้า หมอ โอ้ย โอ้ยหมออะไรหมอ หมอ โอ้ย
พี่ดาวไป
จากนั้นหมอปลาก็ขึ้นไปสำรวจบนฝ้าใต้หลังคา
พี่จุ้ยเป็นไงวะพี่จุ้ย
ทำใจดีๆทำใจดีๆ
พี่จุ้ยเหยียบบนมาได้ได้ไหม เนี่ยนะ
เบียน
อืม
อ่า
อืม
อ่า อ่า อ่าหมอเบียนหมอ โอ้ยอย่าเบียนเลยอ่า เบียน
อืม
หมอ
เอออยู่นี่อยู่อยู่
หนูกลัวหนูกลัว
อยู่อยู่
ใครก็อย่ามา กลัวแล้วโอ้
เห็นแล้วช่วย
โอ้ยเบียนพ่อ
อืม
โอ้ยจะดึงหนูว่า
นี่จับไปแล้วจับไปแล้วมันเอาไปไม่ได้
อ่าพี่ตีผมคอเรียกหน่อยดิเฮ้ยขอขอขอคอหน่อยดิ
มันไปไปไม่ได้หรอก มันเอาไปไม่ได้หรอกพี่ดึงไว้
ผมผมพาไปถึงเลย
หนูรู้
แล้วเอาเอาใส่ซิให้ให้ผมด้วย
อืม
อ่าเดี๋ยวผมโยงใส่ซิลงไป
อืม เจ็บมือ
ครับ
หมอปลานำเหรียญครุฑตอกลงที่ท่อนไม้ตะเคียน ไม่นานคุณแก๊กก็แสดงอาการขึ้นมาอีกครับ
แก๊กแก๊ก แก๊ก แก๊ก
โอเค ไม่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 
แก๊ก
ดูท่าแล้วอาการของคุณแก๊กจะหนักมากเลยล่ะครับ
ไม่ได้หรอก พี่กอดไว้ พี่กอดไว้ ฮะ แจ็ค แจ็ค
ไม่คือคือว่าผมจะต้องจุด ต่อไปเออไปช่วยประมาณสามจุดนะเผื่อให้มันขอบตรงเนี้ย มันเยอะไปช่วยไม่คือ เราต่อกันผมว่าไม่มันมันมันสามารถเชื่อมมันก็สามารถใช้ได้อะ
แจ็คแจ็ค แจ็ค แจ็ค
มันเจ็บปวด
เจ็บเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่งบัก
เจ็บมากเลยหมอ โอ๊ย เจ็บ
ฮะ
เจ็บอ่ะ
เจ็บเหรอ
ช่วยกล้องมาเลย
ทนหน่อยทนหน่อย
เฮ้ย
พี่ติเอาสายสิญจน์ล็อกให้เราบานเลย พี่จุ้ยทำพะลูกเลยพี่จุ้ยเร็ว
เมื่อหมอปลา ลงมาจากฝ้าใต้หลังคา ก็ให้ทีมงานนำสายสิญจน์โยงไปรอบๆบริเวณบ้าน และให้ทีมงานที่เหลือเตรียมของเพื่อทำพิธีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะทังสะเนนังสัพพันตุงนะลินตังปะริตานุภาโวสัทธารกะตุติปาริวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิคิตาจิตตาปะระตังละพันตุ
หมอปลา สวดทำพิธีไปได้สักพัก
สัมมันตาจัตตะโหตุอัตตะคัตตะตุเทวตาสัตตมังมุนิรัตสะตินันตุสัพพโมกขัง
คุณแก๊ก ก็เริ่มมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป
สัพเพกาเมจารุ
โอ๊ยมันเบียดอีกมันเบียดอยู่
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงไป
โอ๊ย
ดึงไว้เอาไว้
อย่าเบียดโอ๊ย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 อย่ามาเบียดอ่ะ โอ๊ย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 
พระพุทธเส ยกุตลาวสติ ห้าปีแล้ว
อย่าเบียดโอ๊ยเอาเอาเอาอย่ามาเบียดเอาเอา ไม่ไม่เอาอย่าเบียดเอา เอาเอาเอาอย่าเบียดเอาเอาเอาอย่าเบียดเอาเอา เอา เอา เอาพ่อ
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เบียดหนู เจ็บอ่ะ โอ้ยอย่าเบียดอ่ะ อย่าเบียด
พี่ ฟื้นฟื้นฟื้นเอาใส่ไปเลย ฟื้นเข้าไปฟื้นเข้าไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในระหว่างที่หมอปลาสวดทำพิธีอยู่นั้น จู่ๆคุณแก๊กก็อาเจียนออกมาครับในระหว่างที่หมอปลาสวดทำพิธีอยู่นั้น
แกกินน้ำไหมกินน้ำ ให้กินไหม
จู่ๆคุณแก๊กก็อาเจียนออกมาครับ
พี่ เดี๋ยว พี่เอาเขา เหนียวเนี่ยไปโหลข้างบนก่อนนะให้ใครปีนไปดูข้างบนอ่ะ พี่ช่วยก่อนนะ แล้วก็ที่เหลือ
เมื่อหมอปลาสวดทำพิธีเสร็จ
ขา ไปตัวนี้ ซ้ายรอบบ้าน
ก็ให้คุณแก๊กและคุณจิต
พี่ช่วยแบงค์นิดนึงไปโหลบนนะแล้วก็ที่เหลือให้พี่ไปโหล
ช่วยกันโปรยข้าวสารและประพรมน้ำมนต์รอบๆบ้าน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้ครับ
มาช่วยเรื่องว่าเออแฟนของเขาเนี่ย เออมีท่าทางแปลกไปคือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะแล้วมีวันหนึ่งอะเขาเปิดในวงกล้องวงจรปิดอะเขาเห็นสภาพของแฟนเขาเนี่ยจะเลื่อยมันเป็นงูครับ คือเขารับสภาพเนี่ยมานานแล้วจน หาทางออกไม่เจอถึงไปหายผมช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยไงครับเขาสันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากตัวบ้านเขาเพราะตั้งแต่เขามาอยู่บ้านหลังเนี้ย ครอบครัวเขาเนี่ยหรือคนรอบข้างเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีมากกับครอบบ้านหลังเนี้ยแต่ว่าถ้าไปอยู่ตำแหน่งนอกบ้านเนี่ย ก็จะไม่เจออะไรแต่เมื่อเขามาอยู่แล้วเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แปลกๆกับครอบครัวเขาก็คิดว่าน่าจะเกิดจากสถานที่คืออาศัยของเขาตรงเนี้ยผมถึงต้องเดินทางมาที่เนี้ยครับไอ้ของเนี่ยมันจะขึ้นจากสภาวะที่ว่าถ้าคนในครอบครัวของเราคนในคนหนึ่งเนี่ยมาจิตอ่อนเนี่ย มากกว่าหนึ่งคนหรือว่ามากกว่าสองคนเนี่ย คนเหล่านี้ก็จะต้องรับกรรมกับพลังงานที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ที่ทางวิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากอะไรไงครับที่ผมได้คุยกับพี่เขาเนี่ยแกบอกว่าบ้านหลังเนี้ยสื่อต่อมาจากธนาคารแต่แกไม่รู้ว่า ก่อนที่เขามาอยู่บ้านหลังเนี้ยประวัติบ้านหลังเนี้ยมันเคยเป็นยังไง ก็คิดว่าอยากจะมีสถานที่อยู่เป็นของตัวเองก็เลยซื้อบ้านหลังเนี้ยพอซื้อมาก็ต้องเจอเหตุการณ์เนี้ยเพราะที่มันเจอเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยปล่อยรกร้างมานานคือตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมาอยู่ของชั้นบนของบ้านนะครับที่ว่ามีท่อนตะเคียนเนี่ย ถึงทำให้ครอบครัวเนี่ยเจอปัญหาตรงนี้ได้ครับ แม้กระทั่งตัวของครอบครัวเองเนี่ยพยายามเอาไฟเนี่ยติดให้มันเกิดความแสงสว่างเพื่อคิดว่ามันอาจจะปกป้องรักษาหรือว่ากันได้แต่มันก็กันไม่ได้ ก็ทำให้ข้างบนเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยจะได้ยินเสียงออกมาก็คือวิญญาณที่มาอยู่ชั้นบนของบ้านนี่ครับผมอยากจะฝากว่าคนที่ว่ามองหาซื้อ ของมือสองเนี่ยหรือว่าบ้านมือสองเนี่ย ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องดูเหตุและผลว่า ประวัติของบ้านหลังเนี้ยมันเป็นไงมาไม่ใช่ว่าเราไปเจอของถูก เราอยากได้ มันอาจจะเป็นไปว่าซื้อของถูกได้ของแถมเมื่อครอบครัวเนี่ยซื้อบ้านมาแต่ได้วิญญาณมา แล้วผมมาเกิดปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขลำบากแต่ว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ยอยากจะฝากว่า ให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยฮะ ต้องหันหน้าเข้าหากันเพื่อรวมแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเมื่อมีปัญหาแล้วต่างคนก็ต่างเลิกลา เราต้องให้ครอบครัวของเราเนี่ยหันหน้าเข้าหากันก็หมายความว่าเราต้องสามัคคีด้วยกันและปัญหาทุกอย่างอ่ะมันก็จะผ่านไปได้ก็เปรียบเสมือนว่าปัญหาเนี่ยมีไว้แก้มันไม่มีไว้กุมโลกไม่ไว้เหยียบไม่ได้ไม่ได้มีไว้แบกขอฝากไว้หน่อยนะครับ
พอตอนนี้ก็รู้สึกดีค่ะ หายขนลุกขนพอง แล้วก็รู้สึกว่าสบายค่ะ สบายขึ้น สบายใจด้วย น่าจะมีชีวิตที่สบายใจขึ้น
น่าจะไม่มีอะไรรบกวนแล้วมั้ง
ไม่มีอะไรรบกวนแล้วค่ะ
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นน่าจะดีขึ้น
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะหนักหรือเบา สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนควรทำคือการให้กำลังใจดูแลและคอยอยู่เคียงข้างในวันที่เขาอ่อนแอ สิ่งนี้อาจช่วยให้เขามีแรงลุกขึ้นสู้และกล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้นได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล กระดูกผีฝังที่ องค์แฝงร่าง เหล่าผีตามรังควาน หลอกหลอนจนคลุ้มคลั่ง
มาสัมพุทธเจ้า